มีสาวคนนึงค่ะออกมาแชร์ประสบการณ์ ถ้าเป็นเราเราเห็นก็คงจะอธิบายความรู้สึกไม่ถูกนะคะ ยิ่งเงินมันไม่ใช่น้อยๆด้วยคุณผู้ชม เธอก็ค่อนข้างจะช็อกรับปีใหม่เลยค่ะ เพราะเพิ่งรู้ว่าเงินที่ตัวเองเก็บไว้เนี่ยโดนปลวกกินทั้งปึกเลย อันนี้อาจจะไม่ใช่เคสแรกที่เราเห็นนะคะ แต่เธอก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองเห็นแต่ข่าวกับเขาแทบทรุดเลย แล้วก็เธอก็บอกด้วยนะคะว่าไปเก็บไว้ตรงไหนถึงโดนกันขนาดนี้ แล้ววันหลังใครที่ดูคลิปนี้เช็คกันดีๆค่ะว่าอย่าไปเก็บแบบนี้อีกนะคะต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นคนชอบสะสมธนบัตรหรือว่าชอบเอาธนบัตรไว้ที่บ้านเนี่ยต้องระวังกันให้ดีอย่างที่บอกค่ะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนผู้ใช้ TikTok รายนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในโลกออนไลน์เนี่ยให้ความสนใจมากๆนะคะ แม้ว่าจะไม่ใช่เคสแรกก็ตาม ในโลกออนไลน์พากันแชร์ แล้วก็พูดถึงเรื่องราวที่น่าเห็นใจของผู้ใช้ TikTok รายนี้ค่ะ ที่ออกมาเปิดเผยประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าชวนอึ้งอ่ะชวนผวาแบบโอ้ยตายแล้วเก็บมาตั้งนานนะคะ เมื่อเงินที่เธอเก็บไว้เป็นปึกๆอ่ะเหมือนยังจะมีสายคาดอยู่เลยเป็นแบบเงินก้อนเงินปึกอ่ะนะคะ สุดท้ายแทบจะไม่ได้ใช้เกือบทั้งหมดเลยค่ะ จากในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเหมือนเป็นภาพของแบงค์พันบาทเป็นปึกๆเป็นเหมือนมัดไว้อย่างเงี้ยนะคะหลายๆใบเต็มไปด้วยรอยแหว่งบริเวณขอบๆค่ะโอ้โหน่าจะเป็นอาหารอันโอชะของเจ้าปลวกนะคะคือแทบไม่เหลือนะคะ คือเขาโครงเดิมเนี่ยไม่รู้จะมาเรียงไงให้เป็นแบงค์เหมือนเดิมเลยค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่าแบงค์ที่ถูกเบิกจากธนาคารเนี่ยสภาพเหมือนไม้ผุทั้งปึกอีก ไอ้ที่เศษๆว่าใจหายแล้ว ไอ้ปึกใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหใจหายกว่าค่ะ เจ้าของคลิปมีการออกมาเปิดเผยว่าเคยเห็นแต่คนอื่น แต่พอมาเจอกับตัวเองเนี่ยเข่าอ่อนเลยต้อนรับปีใหม่ได้โหดร้ายมาก ปลวกกินเงิน เงินเก็บ แน่นอนว่าหลังจากคลิปดังกล่าวเนี่ยเผยแพร่ออกไปค่ะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยคนให้ความสนใจ แล้วยิ่งหลายๆบ้านนะคะ เคยเจอมาเหมือนกันค่ะ เก็บไว้ในตู้อย่างดีนะคะ ได้มาจากการรับปริญญาโอ้โหห่อไว้อย่างดี ปลวกกินเกลี้ยงเลยค่ะ ซึ่งหลายคนตกใจกับสภาพเงินที่ถูกปลวกกินแบบนี้ แล้วก็พากันสอบถามนะว่าเอ๊ะแบบเนี้ยเงินไปเก็บไว้ที่ไหน จุดไหนในบ้าน เพื่ออยากจะป้องกันไม่ให้เกิดเคสแบบนี้อีก แล้วก็แนะนำว่าให้นำเงินไปแลกคืนได้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าธนาคารออมสินนะ ทีนี้ค่ะต่อมาเจ้าของคลิปเนี่ยก็เลยมีการออกมาอัปเดตเรื่องราวดังกล่าวค่ะบอกว่าเงินที่เธอเก็บไว้เนี่ยคือที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยอยู่ในตู้เสื้อผ้าไม้ก็มีการถ่ายรูปให้ดูนะคะโอ้โหเศษผงเต็มเลยค่ะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะอาจจะไปยัดอยู่แถวเสื้อผ้าอย่างเงี้ยอาจจะซ่อนไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเธอก็บอกว่าเพราะลืมแหละก็เลยไม่ได้เอาออกมาใช้ลืมอยู่ในตู้เสื้อผ้าไงคะซุกไว้ล่าสุดเธอก็บอกว่านำเงินไปยื่นคำร้องขอแลกเปลี่ยนเงินที่ธนาคารออมสินเรียบร้อยละหากได้เรื่องยังไงเนี่ยจะออกมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง งานนี้ค่ะก็มีหลากหลายคอมเมนต์เข้ามาแซวเธอนะคะว่าธนาคารน่าจะด่าในใจนะตอนมีเงินไม่เอาไปฝากตอนปลวกกินเนี่ยเอามาแลกบางคนก็บอกว่าเนี่ยธนาคารออมสินนะแลกได้ค่ะบางคนก็แซวเหมือนกัน แซวเก่งค่ะที่เนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าดีนะของคุณเนี่ยยังเหลือไว้ให้ปลวกกินของผมเนี่ยแม้แต่ปลวกก็ไม่ทันได้กิน เขาเก็บเงินกันจนปลวกกินส่วนกูเนี่ยจะหาเก็บปลวกกินและสภาพ หลายคนก็เข้ามาแซวนะคะคอมเมนต์เนี่ยโหถล่มทลายส่วนมากก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะบอกว่าดีเนาะเขามีเงินเก็บให้ปลวกกินแต่ของเราเนี่ยแทบจะไม่มีให้กินเลยอะไรแบบนี้นะคะก็ถือได้ว่าเรื่องเนี้ยเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนค่ะโดยเฉพาะกับตู้ไม้เนี่ยบอกเลยนะคะมีเงินอย่าเอาไปเก็บเลยค่ะปลวกมันแทะไม่ว่าจะไม้ดีขนาดไหนไม้สักไม้อะไรอย่างเงี้ยมันกินค่ะมันหิวมันก็กินนะคะหลายคนเนี่ยมักจะเก็บเงินธนบัตรไว้ค่ะทางที่ดีเราควรจะเก็บให้ดีใส่ซองใส่ซองใส่กล่องใส่อะไรให้มันแน่นหนานะคะเอาเป็นว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไม่ควรจะเก็บในตู้ไม้ค่ะหรือทางที่ดีที่สุดเลยเนี่ย ตัดใจค่ะเอาไปฝากไว้ในธนาคารจะดีกว่าค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ